ข่าวด่วนครับทุกคน มีรายงานข่าวจากช่องวันนะครับ ตำรวจเนี่ยบุกจับหมอลำต่างด้าวนะครับ ล่าสุดทุกคนหลายคนเนี่ยก็มีการส่งข่าวนี้มาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับ เรียกได้ว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับ พบว่าครับทุกคนมีหมอลำแล้วก็แดนเซอร์ครับทุกคนเป็นชาวต่างด้าว เป็นคนสปป.ลาวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ตรวจพบว่าเข้ามาในประเทศไทยอย่างถูกต้องนะครับ แต่ไม่มีใบอนุญาตทำการแสดงหมอลำหรือทำการแสดงพวกนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะเหมือนกับว่าการเต้นการรำแบบนี้อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเช่นเดียวกันนะครับทุกคนว่าการจะเข้ามาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยมันต้องมีประเภทใช่ไหมครับทุกคน ถ้าจะมาทำการแสดงเนี่ยต้องมีใบอนุญาตด้วยแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้รับร้องเรียนนะครับจากคนในละแวกนั้นว่าใน คอนเสิร์ตตรงนี้นะครับมีคนต่างด้าว อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งพอเข้าไปเนี่ยตำรวจก็เจอพระสงฆ์นะครับแล้วก็มีทั้งบุคคลเนี่ยที่เข้าไปทำการแสดงเนี่ยโอ้โหหลายคนมากเลยทีเดียวจำนวน6คนนะต้องบอกว่าเป็นแรงงานต่างด้าวคือเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ไม่มีใบอนุญาตทำการแสดงนั่นเองครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับทุกคนที่ช่องวันเนี่ยได้นำเสนอข่าวเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับ
แล้วมีพระนั่งดูอีก นี่ฮะชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหาร นำกำลังร่วมกับตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็แรงงานจังหวัดไปตรวจสอบนะฮะชาวบ้านร้องเรียนบอกว่าเอ๊ะคุณตำรวจมาดูหน่อยที่นี่มีแรงงานต่างด้าวลักลอบมาร้องรำทำเพลงหารายได้บนเวทีในการแสดงคอนเสิร์ตแบบกลุ่มปิดผ่าน YouTube
กลุ่มปิดด้วย
กลุ่มปิด
มันกลุ่มลับเงี้ยเหรอ
แต่คนไปนั่งดูเนี่ยนั่งได้หรือเปล่าเห็นพระนั่งดูอ่ะพอไปถึงเนี่ยชายชาวไทยเสื้อดำเป็นคนจัดงานมีนักร้อง6คนกำลังแสดงอยู่บนเวทีนี่คนจัดงานนะที่พีคคือมีพระหนึ่งรูปนั่งดู ไม่สนใจสายตาชาวบ้านนี่พระคุณเจ้าผิดวินัยสงฆ์นะฮะดึกดื่นขนาดนี้มานั่งอะไรเนี่ยมานั่งดูหมอลำหรือดูแดนเซอร์เมื่อกี้ นะฮะทีนี้ถามว่าแล้วนักร้องหมอลำ6คนนี้ไม่ใช่คนไทยฮะเป็นคนสปป.ลาวเข้ามาในไทยเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานแสดง
ทุกคนก็ได้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับนะอย่างที่บอกว่าการจะเข้ามาที่ประเทศไทยเนาะเป็นนักร้องหรือว่าศิลปินจากสปป.ลาวอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่อุ้มอิ่มเนี่ยก็รีบมานำเสนอข่าวให้กับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยสิ่งที่เราเห็นนะครับก็มีนักร้องหลายท่านนะที่เข้ามาทำการแสดงที่ประเทศไทยแต่บางท่านนะครับก็เข้ามาอย่างถูกต้องเนาะแล้วก็มีใบอนุญาตการร้องการรำเนี่ยชัดเจนนะครับอย่างศิลปินท่านหนึ่งนะทุกคนที่ สาวแหล่บ้านนาถ้าทุกคนยังจำได้ในช่วงนั้นที่เขาเข้ามานะทุกคนเจ้าของวงเนี่ยเขาก็ดูอย่างดีเลยว่าศิลปินท่านนี้เนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าเข้ามาแบบไหนใช่ไหมครับทุกคนเห็นไหมครับพอมีคนร้องเรียนแล้วเนี่ยก็โดนแบบนี้ครับทุกคนอ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้เคลียร์กันอย่างลงตัวกันแล้วกันนะครับอันนี้คือเกิดจากมีชาวบ้านร้องเรียนอันนี้คือเป็นไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะครับทุกคนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้นะครับเพิ่งมาดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสอะไรก็แล้วแต่กลุ่มปิดนะครับต้องบอกว่าเป็นการเก็บเงินผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube หรือ Facebook กลุ่มปิดอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ YouTube ก็สามารถทำได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนการทำกลุ่มปิดแบบนี้นะมันเป็นการแบบแสดง private ก็จริงแต่ทีเนี้ยพอมันมีมอนิเตอร์หรือว่ามีลำโพงที่ต้องแสดงออกมาหรือว่าต้องมีเสียงออกมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยรบกวนชาวบ้านในละแวกข้างใช่ไหมครับทีนี้พอเขาเนี่ยได้เข้ามาเห็นหรือว่าเข้ามาได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็อาจจะมีการร้องเรียนเกิดขึ้นได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมคิดว่าการจัดไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยครับทุกคนต้องขออนุญาตคนในพื้นที่เลยสำคัญนะครับทุกคนอันนี้อันดับแรกคนในพื้นที่ 2 ศิลปินนะครับเป็นคนมาจากสปป.ลาวก็จริงเดินทางมาถูกต้องก็จริงแต่ต้องเช็คด้วยนะครับว่ามาแสดงได้หรือเปล่ามีใบอนุญาตในการร้องเพลงเพื่อหารายได้หรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้มิมข่าวกระแสก็โอ้โหเราก็ต้องตระหนักไว้นะครับทุกคนอย่างบางทีเราไปเจอศิลปินสปป.ลาวเราไปจ้างหรือเป็นผู้จัดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องตรวจสอบเนี่ยก็คือ2สิ่งนี้เลยนะครับผู้จัดเป็นผู้ชายเสื้อดำนะครับทุกคนที่เราได้เห็นในคลิปวิดีโอดังกล่าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะว่าเป็นใครครับวันนี้อิมก็ได้มีการนำเสนอข่าวให้ทุกคนตามที่ตัวเองได้รับข้อมูลมาเท่านั้นเองนะครับขอบคุณไปยังช่องวันด้วยนะครับที่ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะอันนี้เป็นทางช่องวันแล้วก็มีในกลุ่มนะครับในกลุ่มข่าวด่วนของช่องวันเนี่ยได้มีการแชร์ลงมานะครับแล้วก็แฟนคลับของอุ้มอิ่มเนาะก็ส่งมาให้ดูหลายคนเช่นเดียวกันครับทุกคนนะก็เป็นอะไรที่เรามองว่า ต้องตระหนักมากๆเลยกับศิลปินที่อยู่ต่างประเทศและแวะเวียนเข้ามาหารายได้ในประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำอะไรที่ถูกต้องสำคัญมากๆเพราะว่าโดนจับมาก็คือไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองนะครับทุกคนเนาะอันเนี้ยหลายคนก็บอกว่าคอมเมนต์เนาะก็บอกว่าโอ้โหคนนี้คุ้นๆนะศิลปินท่านนี้ใช่ไหมครับทุกคน คือมีรายงานสดเลยนะครับอาจไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยกันแล้วกันนะครับชาวเน็ตบอกว่าตรวจสอบด้วยว่าเขาฟอกเงินด้วยไหมมีการเรียรายปักหมุดบัญชีด้วยไหมคนไทยที่ร่วมกับต่างด้าวให้จัดงานนะครับบางคนก็บอกว่า นางชื่อจุดๆๆบางคนก็ไปคอมเมนต์ชื่อเขาอีกเพราะว่าเขาเบลอหน้านะครับทุกคนชาวเน็ตเนี่ยนะครับก็บอกว่าให้คนไทยเป็น FC เนี่ยโอนเงินให้พูดง่ายๆคือมิจฉาชีพนั่นแหละนะครับบางคนก็บอกว่าหนักแล้ว call center ก็มาจากต่างด้าวนี่แหละนะครับบางคนก็บอกว่าควรทำให้ถูกต้องนะคะก่อนที่จะมาทำงานในประเทศไทยไม่ว่าจะมาทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้มันถูกต้องนะคะจะได้ไม่มีผลกระทบต่อการทำงานค่ะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินค่ะนะครับบางคนก็บอกว่าอันนี้ก็ไปเรื่องพระคือพระสงฆ์เนาะทุกคนจริงๆอันนี้ผิดวินัยไหมก็น่าจะผิดนะกับการที่มาดูแดนเซอร์มาดูหมอลำในยามวิกาลครับใช่ไหมครับอันนี้คือที่เขารายงานมาเนี่ยก็คือยังดึกมากๆเลยนะคือดึกแล้วแล้วก็ท่านเนี่ยก็มานั่งแบบใกล้ๆเลยครับทุกคนแล้วแดนเซอร์ก็คือแต่งตัวแบบวับวับแวมแวมอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะอ่ะก็ นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อสำหรับเรื่องนี้อันนี้ข่าวเขาเพิ่งอัปเดตเลยเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานะครับอุ้มอิมก็รีบเอามานำเสนอนะครับขอบคุณข้อมูลจากช่องวันด้วยกันแล้วกันแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ของอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับที่ได้มีการส่งมาให้ดูกันแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายกันแล้วกันเนาะก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวนะครับแล้วก็ กลับไปทำสิ่งที่ถูกต้องก่อนจะมาเป็นศิลปินดีกว่านะทุกคนเพื่อที่จะให้แฟนๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรจ่ายเงินเข้ามาดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยจะได้ไม่เสียความรู้สึกเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะทุกคนใครก็อยากจะดูแบบเต็มที่ใช่ไหมครับอันนี้คือเขามาแบบมาตำรวจเข้ามาตอนที่เขายังแสดงไม่จบเลยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนคอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ